สวัสดีค่ะท่านผู้ชม งานประดิษฐ์จากผ้าใยบัววันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำดอกพุทธรักษากันนะคะ ซึ่งดอกพุทธรักษาก็เป็นดอกไม้วันพ่อ เป็นดอกไม้ที่ความหมายดีชื่อเป็นมงคลนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจาก แนะนำผ้าใยบัวก่อนนะคะ งานประดิษฐ์จากผ้าใยบัว สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะต้องเป็นผ้าใยบัวนะคะ ซึ่งดอกพุทธรักษานั้น มีสีต่างๆมากมายนะคะ เมื่อก่อนจะมีแค่สีแดง สีเหลืองแดงนะคะ แต่ปัจจุบันจะมีสีชมพู สี ขาวครีม สีบานเย็น สีส้มนะคะ ซึ่งสีที่ดิฉันจะทำในวันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแดงนะคะ เป็นสียอดนิยม สีเขียวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนสำหรับทำใบนะคะ ใบบนนะคะ แล้วก็จะมีเขียวทูโทนอ่อน เขียวทูโทนเข้มสำหรับทำใบที่มันแก่ๆนะคะ แล้วก็ อยากจะแนะนำสีให้ท่านผู้ชมไปเลือกทำกันนะคะ ให้สนุกสนานเลย เพราะปัจจุบันผ้าใยบัวมีสีมากมายนะคะ ที่เห็นอยู่ในมือของดิฉันนี้ ล้วนแต่เป็นสีพุทธรักษาจริงๆนะคะนะคะ ค่ะมีสีส้ม สีแดง สีชมพูทูโทน สีเหลือง เหลืองส้ม ชมพูแดง ขาวเหลือง แล้วก็ชมพู ถ้ายังไม่พอใจนะคะ ข้างหลังของดิฉันนะคะ ที่ท่านเห็นเป็นฉากเนี่ยนะคะ ล้วนแต่เป็นสีของผ้าใยบัวที่สวยงามวิจิตรมากนะคะ ท่านสามารถเลือกมาทำพุทธรักษาได้ทุกสีนะคะ แม้แต่ตัวหนังสือนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น ผ้าใยบัวทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ ท่านจะทำไปพร้อมๆกับดิฉันก็ได้นะคะ โดยใช้ลวด เบอร์ยี่สิบสี่นะคะ ค่ะ ใช้ลวดทองเบอร์ยี่สิบสี่ นะคะ ทำกลีบพุทธรักษาก่อน ดอกพุทธรักษาเนี่ยนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีฟอร์มดอกไม่แน่นอนนะคะ ถ้าท่านไปดูดอกจริงๆตามข้างทาง ท่านจะจับจุดเขายากมากนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะได้ฟอร์มดอกพุทธรักษา เพราะกลีบดอกก็ไม่แน่นอน มีสามกลีบบ้าง สองกลีบบ้าง สี่ ห้ากลีบบ้างนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะสาธิตในการทำดอกพุทธรักษาที่เรากำหนดฟอร์มมาจาก ความคิดรวบยอดของดอกพุทธรักษานะคะ โดยมีปากกาหรือดินสอก็ได้ค่ะ เป็นส่วนประกอบนะคะ ในการพันกลีบดอกจะมีความพริ้วเล็กน้อยนะคะ กลีบดอกนี้พัดไปตามลมได้ แต่ดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้าใยบัวคงจะไม่พริ้วไหวไปตามนั้นนะคะ ค่ะ เรานำลวดเบอร์ ยี่สิบสี่ มาพันรอบ ปากกา พันทีๆนะคะ ค่ะ พันรอบปากกา แล้วก็ดึงออก นะคะ เห็นว่าปากกาดินสอตะเกียบมีประโยชน์หมดนะคะ แล้วก็ใช้คีมสองตัวเนี้ยค่ะ ปากแหลมมีฟันกับปากแบนไม่มีฟัน ซึ่งเป็นเครื่องมือ ประกอบอาชีพที่ราคาถูกมากค่ะ แล้วก็ดึงยืดออกอย่างนี้นะคะ ดึงยืดให้ค่อนข้างยืดมากๆค่ะ นะคะ เพราะกลีบดอกเขาพริ้ว พริ้วเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ เมื่อได้ลวดอย่างนี้แล้ว มีความพริ้วเป็นคลื่นอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็นำมา ทำโครง ทำโครงกลีบดอกนะคะ ด้วยท่อวงกลมขนาดประมาณ หกถึงเจ็ด เซนนะคะ ก็ นำมาขดรอบแล้วก็บิดรอบ โดยให้ส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะ ประมาณ หนึ่ง นิ้ว บิดประมาณ สามถึงสี่ ครั้งไม่เกิน ห้า ครั้งนะคะ แล้วก็ตัดลวดส่วนที่เราไม่ต้องการออกตัดให้ชิดเลยนะคะ ชิดตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ใช้คีมปากแบนค่ะ เก็บ ให้เรียบร้อย ให้พอดีนะคะ ให้พอดีกับตัวขวด ทำไมจึงต้องพอดี เพราะว่ากลีบต่อไปก็จะได้เท่ากันทุกกลีบนะคะ ถ้าไม่พอดีกลีบเขาก็จะไม่เท่ากัน ค่ะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็ดูแล้วหน้าตาไม่เหมือนกลีบพุทธรักษาเลยนะคะ แต่การทำดอกไม้ใยบัวทุกดอกจะต้องขึ้นโครงให้กลมๆอย่างนี้ก่อนนะคะ คราวนี้ก็มาดัดให้ คล้ายคลึงกับ กลีบดอกพุทธรักษานะคะ วิธีดัดก็ง่ายค่ะ นะคะ ใช้นิ้ว ลูบนิดหน่อย นะคะ ค่ะ ก็จะได้กลีบดอกที่คล้ายกลีบพุทธรักษาอย่างนี้ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็หุ้มด้วยผ้าใยบัว นะคะ หุ้มด้วยผ้าใยบัว ลองทำสีที่ เป็นสียอดนิยมก็แล้วกันนะคะ ค่ะ สีเหลือง เหลืองแดงนะคะ แดงนี้ก็จะเป็นแดงที่สดใส เห็นระยะไกลนะคะ ค่ะ ผ้าใยบัวนี้ก็จะชนิดทูโทนเนี่ย จะสวยมีเสน่ห์มากนะคะ เพราะว่าจะมีสีเหลือบ นะคะ ค่ะ ผ้าใยบัวไม่ใช่ถุงน่องนะคะ ขอย้ำ นำไปใส่เดินตลาดเดินถนนไม่ได้นะคะ ก็จะต้อง มีคนเข้ามาทักแน่ๆเลย ถ้าท่านกล้าใส่นะคะ ค่ะ หุ้มผ้าใยบัว ค่ะ ให้เห็นสีที่แตกต่างกัน นะคะ ค่ะ ดึงให้ตึงค่ะ ดึงให้ตึงนะคะ ยิ่งใสเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยนะคะ เสน่ห์ของดอกไม้ใยบัวก็คือความใสของผ้านั่นเองนะคะ ความใสและสีที่สดใส มีทั้งสีสดใส สีอ่อนหวาน สีคลาสสิกนะคะ เราเลือกตาม ตามลักษณะของงานนะคะ บีบแล้วก็ พัน พันด้ายให้แน่น นะคะ อย่าให้ด้ายซ้อนกันจนเป็นก้อนนะคะ ค่ะกะระยะเกือบเกือบหนึ่งเซนแต่ไม่ต้องถึงเซนก็ได้นะคะ แล้วก็ล็อกสามครั้งค่ะ ค่ะนะคะ การล็อกก็ง่ายๆนะคะ แล้วก็ตัดด้ายส่วนเกินออก นะคะ ค่ะ ตัดด้ายส่วนเกินออก ตัดผ้าใยบัวส่วนเกินออกยืดเล็กน้อยค่ะ ตัดออกให้ชิดเลยนะคะ เราก็จะได้กลีบดอกพุทธรักษา แบบนี้ นะคะ สวยงามมาก ค่ะหนึ่งดอกนะคะ จะทำกลีบอย่างนี้ค่ะ สามกลีบ นะคะ ทำอย่างนี้สามกลีบค่ะ นะคะ ดิฉันเสกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สามกลีบ อาจจะสีมีสีเหลืองมาก สีเหลืองน้อย สี แดงมาก นี่แหละค่ะคือสีธรรมชาติ คืออย่าให้ทุกกลีบเหมือนกันเป๊ะๆนะคะ ก็จะไม่สวยเป็นธรรมชาตินะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราดัดค่ะ ดัดให้กลีบเขาพริ้วนะคะ เนื่องจากกลีบเขาจริงๆเนี่ยลมพัดก็ปลิว ไหวไปตามลมนะคะ พริ้วไปตามลม ค่ะเราดัด อย่างนี้นะคะ ดัดทุกกลีบเลยค่ะ นะคะ ค่ะ ดัดอย่างนี้ ให้อ่อนช้อย ค่ะ อันนี้เราเตรียมไว้ ได้สามกลีบ ต่อหนึ่งดอกนะคะ เราจะทำเป็นเข็มกลัดติดเสื้อก็ได้นะคะต่อไปที่จะต้องมีก็คือตุ้มสำลีนะคะ เดี๋ยวนี้เขาทำขายสำเร็จมีขนาดต่างๆกัน ที่อยู่ในมือของดิฉันนี้มีสองขนาด อันนี้ขนาดใหญ่ขึ้นมาสูงกว่ากันนิดหน่อยนิดนึงนะคะ ค่ะ นำมาหุ้มผ้าใยบัวนะคะนำมาหุ้มผ้าใยบัว สีของดอกพุทธรักษานี่แหละค่ะ นะคะ หุ้มไปสักสามชั้นหรือสี่ชั้น ถ้าท่านหุ้มตึงมากนะคะ ก็อาจจะหุ้มสี่ชั้นนะคะ แต่ไม่ต้องตึงมาก เอาหุ้มตึงพอประมาณนะคะ เนื่องจากว่า ถ้าตึงมากไปเดี๋ยวตรงนี้จะ ตรงแหลมๆจะทำให้ผ้าขาดได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ วิธีเดียวกันนะคะ บีบ พันให้เล็กๆค่ะ ยิ่งเล็กยิ่งสวยนะคะ ตรงโคนนะคะ ค่ะ เราหุ้มอย่างนี้ สามครั้ง สามชั้นนะคะ ค่ะ ก็จะได้ ดอกตูมของพุทธรักษาค่ะในหนึ่งดอกก็จะทำ ดอกตูมเล็กเนี่ยนะคะสองอันแล้วก็ตูมใหญ่หนึ่งอันนะคะตูมใหญ่ที่ฉันก็ หุ้มสามชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะมีส่วนที่เป็นสีเหลืองส่วนที่เป็นสีแดงอมส้ม ซึ่งเป็นสีที่ออกธรรมชาติที่สวยงามมากนะคะ หุ้มพันโคนด้วยฟลอราเทปนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาประกอบ ดอกบาน นะคะ อ๋อดิฉันลืมแนะนำกลีบเลี้ยงนะคะกลีบเลี้ยงก็จะต้องใช้ ลวดสีเขียวเบอร์ยี่สิบสี่นะคะ ใช้ลวดทองก็ได้ลวดธรรมดาก็ได้นะคะ ค่ะ พันรอบท่อวงกลมขนาดประมาณสี่เซน เหลือไว้หนึ่งนิ้วเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะบิดประมาณ สามสี่ ครั้งตัดด้วยคีมตัดลวด ที่มีความคมและเหมาะมือนะคะอย่าใช้เครื่องมือก่อสร้างนะคะเพราะว่าจะทำให้งานการใช้เครื่องมือไม่สะดวกแล้วก็งานออกมาไม่เนียบนะคะอย่าเสียดายเครื่องมือนะคะเพราะว่าซื้อครั้งเดียวใช้ตลอดชีวิตยกเว้นหายนะคะ ค่ะ ก็จะได้กลีบเลี้ยงไม่ต้องดัดนะคะกลมๆอย่างนี้แล้วหุ้มผ้าใยบัวเลยค่ะหุ้มผ้าใยบัวทูโทนนะคะ สมมุติว่าหุ้มเรียบร้อยแล้วก็จะได้กลีบเลี้ยงหน้าตาอย่างนี้ค่ะ นะคะ ค่ะได้กลีบเลี้ยงแล้วนะคะ แล้วก็ใบส่วนใบก็จะใช้ ท่อวงกลมขนาดประมาณสิบห้าเซนนะคะ สิบห้าเซนดิฉันแนะนำให้ใช้กล่องทิชชู่นะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อท่อ พี วี ซี นะคะหุ้มอย่างนี้ พันรอบนะคะแล้วก็บิดลวด คราวนี้ ลวดแข็งสักนิดหนึ่งก็บิดประมาณห้าครั้งตัดส่วนเกินออก นะคะใช้คีมปากแบน ซึ่งอันนี้จะแทนมือเราได้แข็งแรงมากนะคะ มือเราไม่ไม่พอนะคะแล้วก็คีมปากแหลมตัวนี้ไม่เหมาะที่จะนำมาบิดเพราะจะทำให้ลวดถลอก แล้วก็งานออกมาไม่สวยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ ทำใบนะคะก็ดึงกึ่งกลาง ดึงกึ่งกลางนะคะแล้วก็หุ้มผ้าใยบัวสีเขียววิธีหุ้มเช่นเดียวกันนะคะ หุ้มเสร็จแล้วก็จะได้ ใบพุทธรักษาหน้าตาอย่างนี้หรือถ้าท่านจะใช้ลวดลวดฟลอยหรือลวดเงินลวดทองสีเขียวเนี่ยนะคะทำก็ได้แต่เบอร์ยี่สิบสี่จะอ่อน เขาจะมีเบอร์แข็งสุดแค่เบอร์ยี่สิบสองก็ยังอ่อนนะคะซึ่งจะต้องซ้อนลวดเนี่ยสองเส้นนะคะในการทำใบจะต้องซ้อนลวดเนี่ยสองเส้นก็ยังอ่อนนะคะ จะสามเส้นก็จะจะจะดูไม่ ไม่ไม่ไม่พริ้วหวานนะคะสองเส้นแล้วก็จะต้องดามนะคะจะต้องดามลวด ซึ่งออกมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะค่ะดาม สามเส้นนะคะดามเพื่อไม่ให้ เวลาหุ้มผ้าจะได้ ยึดให้มันแข็งนิดนึงนะคะแล้วก็หุ้มผ้าใยบัวเสร็จ แล้วก็ดัดก็จะได้ใบพุทธรักษาหน้าตาอย่างนี้ค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะซึ่งสามารถทำได้หลายแบบนะคะใบแบบนี้ก็จะง่ายดีถ้าท่านหัดทำใหม่ๆควรจะทำแบบไม่ดามนะคะยกเว้นว่าท่านมีความชำนาญแล้วท่านก็ ปรับปรุงทำแบบดามขึ้นมาก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบแบบไหน นะคะคราวนี้เรามาประกอบกันโดยเราจะใช้ก้าน นะคะ ก้านที่ มีความนิ่มหน่อยนะคะ ดิฉันตัดมาจากก้านยาวๆเนี่ยค่ะ นะคะ ตัด นะคะ เพื่อที่จะจัด ช่อดอกที่ไม่สูงนักเหมือนจะกันที่อยู่ข้างหน้าของดิฉันนะคะ ใช้ก้าน ต่อกับกลีบดอก ที่เราดัดไว้นะคะหนึ่งกลีบ นะคะ ค่ะแล้วก็พันด้วยด้าย เวลาที่เราต่อเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังอย่าให้อย่าให้ก้านสีเขียวเนี่ยเลยลอยด้ายขึ้นมานะคะเพราะมันจะเห็นโผล่ขึ้นมาเขียวๆพอมองเข้าไปแล้วจะไม่สวยนะคะให้พอดีหรือต่ำลงมานิดหน่อยนะคะ พัน ให้แน่นๆนะคะ ค่ะกลีบที่หนึ่งผ่านไป ค่ะแล้วก็ใส่กลีบที่สอง ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ประกบซ้ายขวานะคะใส่ข้างไหนก่อนก็ได้ไม่ผิดกติกานะคะแล้วก็ใช้คีมปากแหลมที่มีฟันเนี่ยนะคะบีบให้แนบนะคะ แล้วก็พัน ถ้าไม่บีบได้ไหมได้ค่ะแต่ไม่ไม่เนียบนะคะงานออกมาไม่แน่น นะคะ ไม่แน่นไม่แข็งแรงนะคะบางทีจับนิดหน่อยก็โยกแล้ว จึงควรจะบีบ นะคะให้แน่นๆอ่าได้ ขวาแล้วคราวนี้กลีบซ้ายนะคะใส่กลีบซ้าย บีบเช่นเดียวกัน นะคะ กลีบดอกอาจจะบิดเบี้ยวไป ตามแรงบีบไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจัดใหม่ได้นะคะพันได้ ให้แน่นๆค่ะดิฉันย้ำว่าให้แน่นๆนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้ว เป็นดอกพุทธรักษาเกือบ เกือบสมบูรณ์แล้วนะคะแต่ยังไม่สมบูรณ์เห็นเป็น หน้าตาเป็นดอกแล้วค่ะ นะคะ นะคะ ค่ะคราวนี้ ก็จะต้อง พันส่วนนี้ค่ะ ด้วยฟลอราเทปสีแดง นะคะ ถ้าถ้าบางพื้นที่นะคะท่านอาจจะไม่ไม่ไม่มีฟลอราเทปสีแดงขายหาซื้อยากนะคะดิฉันจะแนะนำให้ท่านประหยัดแล้วก็สามารถที่จะใช้ผ้าใยบัวเนี่ยค่ะแทนฟลอราเทปได้นะคะโดยที่ใช้ผ้าใยบัวเนี่ยนะคะตัด ตัดเป็น เป็นเส้นยาวประมาณสักกว้างประมาณสักหนึ่งเซนนะคะหนึ่งเซนหรือหนึ่งเซนกว่าๆก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้แทนฟลอราเทป ค่ะ ก็จะได้สีที่กลมกลืนแล้วก็มาพันนะคะ พันรอบโคน เพื่อปกปิด รอยได้ เพราะต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องใส่ดอกตูมนะคะ ค่ะดิฉันว่าใช้ผ้าเนี่ยค่ะดูดีกว่าฟลอราเทปสีแดงนะคะ ดิฉันชอบใช้ผ้านี้มากกว่าฟลอราเทปสีแดงแต่บางท่านบอกว่ามันช้านะคะก็อยากจะรวบรัดขั้นตอน ท่านก็ใช้ได้นะคะสุดท้ายเนี่ยก็ใช้ฟลอราเทป สีแดงก็ได้หรือสีเขียวก็ได้นะคะถ้าท่านดิฉันกำลัง สาธิตให้ท่านที่หาฟลอราเทปสีแดงไม่ได้อันนี้พันเพื่อไม่ให้ผ้าหลุดเฉยๆนะคะ <coughs> พันยึดผ้าไว้เฉยๆ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำ ดอกตูมที่เราเตรียมไว้นะคะเอาดอก ดอกดอกใหญ่ก่อนนะคะขนาดไม่เท่ากันนะคะเอาดอกใหญ่ก่อนใส่ตรงกลางค่ะ ให้ ยอดของดอกตูมเนี่ยนะคะ เลยรอยรอยพันผ้าเนี่ย ขึ้นมาสักประมาณหนึ่งเซน นะคะ แล้วก็ บีบ ให้แน่น ด้วยคีมปากแบน แล้วก็พันได้ นะคะ ท่านทำไปพร้อมๆกับดิฉันก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็ เอาไปมอบให้กับคุณพ่อนะคะคุณพ่อคงจะชื่นใจมากถ้าเป็นฝีมือของลูกทำเองนะคะ ค่ะหนึ่งดอก หนึ่งดอกตูมแล้วก็ใส่อีกดอกหนึ่งค่ะ นะคะใส่ให้ส่วนล่างเท่ากันข้างบนไม่เท่าไม่เป็นไรนะคะใส่ให้ข้างล่างตรงนี้เท่ากัน ซ้ายขวา นะคะอันนี้เป็นเพียงสัญลักษณ์หนึ่งที่เราดึงออกมาจากดอกพุทธรักษาจริงๆนะคะท่านจะใส่ดอกตูมมากหรือน้อยกว่านี้ไม่เป็นไรนะคะท่านไปดูจากต้นพุทธรักษาจริงๆนะคะแต่ที่ดิฉันนำมาสาธิตให้ท่านชมนี้ก็ได้พยายามดึงคอนเซปต์ ดึง จุดสำคัญของพุทธรักษาออกมานะคะ คือเราไปดูจากต้นจริงๆนะคะ แล้วก็นำมาทำประดิษฐ์นะคะ ซึ่งงานประดิษฐ์เนี่ยเป็นงาน ประดิษฐ์ ที่เหมือนจริงกึ่งศิลปะนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลเรื่องจะเหมือนมากเหมือนน้อยนะคะ ให้ดูแล้วว่าเป็นดอกพุทธรักษาแล้วก็มีความสวยนะคะ สวยสะดุดตาใช้ได้ ค่ะ เราใส่ดอกตูมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่กลีบเลี้ยง นะคะ ใส่กลีบเลี้ยงข้างหลังให้รอยด้ายเท่ากันนะคะ ค่ะ หรือจะพันฟอลเทปก่อน แล้วใส่ก็ไม่ผิดกติกานะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็ ใกล้เป็นดอกพุทธรักษาแล้วนะคะ อ่า ขาดพอดีไม่เป็นไรนะคะ เสร็จพอดี ส่วนเกินเราตัดออก นะคะ แล้วก็ ตรงนี้โอบ ห่อนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ กลีบเลี้ยง ค่ะ เรียบร้อย นะคะ พันฟอลเทป คราวนี้พันสีเขียวนะคะ พันฟอลเทปสีเขียว ที่ฉันจะพันขึ้นไปก่อนเพื่อปิดรอยด้าย เนื่องจากว่ารอยด้ายสีขาวมันเห็นชัดเจนมาก นะคะ ค่ะ ค่ะ ยืดฟอลเทปนะคะ ฟอลเทปนี้จะต้องยืดทุกครั้งที่พัน นะคะ แล้วก็พันเฉียงลง บีบไปด้วยขณะที่พันนะคะ เพื่อจะให้รอยต่อเนี่ยเนียนกลมกลืนกันนะคะ ถ้าตรงนี้ ยังไม่สวยงามเท่าที่ควรนะคะ ยังเป็นรอยหยักๆอยู่ เราบีบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พันฟอลเทปทับอีกครั้งหนึ่งจนกว่ารอยนี้จะเนียนนะคะ ซึ่ง ตรงนี้สำคัญค่ะ เพราะจะดู งานออกมาเนียบหรือไม่นะคะ การพันฟอลเทปนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ ค่ะ เราพัน เฉพาะเก็บงานตรงนี้ อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ค่ะ แล้วแล้วเราก็มาจัดฟอร์มดอก อีกทีนึงนะคะ หรืออาจจะดัดให้อ่อนช้อยสวยงามตามชอบใจนะคะ แล้วก็นำไป จัดแจกัน คราวนี้ ลองมาดูดอกตูม นะคะ ดอกตูมที่ยังไม่บาน นะคะ ตูมทั้งหมดเลยทั้งช่อนะคะ วิธีทำก็ หุ้มผ้าใยบัวก่อนนะคะสามชั้นอาจจะมีสีเขียวบ้างนะคะนี่อันนี้ตูมแบบชนิดเขียวนะคะหุ้มสีเขียวมาแล้วก็นำมามัดรวมกันนะคะดิฉันจะแนะนำอย่างรวดเร็วนำมามัดรวมกันด้วยด้ายนะคะ ทีละหนึ่งอัน นะคะแล้วก็ใส่กลีบเลี้ยงนะคะสมมุติว่ามัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่กลีบเลี้ยงอย่างนี้ค่ะก็จะได้ ดอกตูม แล้วก็บีบ ห่อนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ นะคะ ค่ะนำไปประกอบกัน แล้วก็อย่างนี้นะคะอันนี้ดอกตูมที่เป็นสีค่ะนำไปมัดประกอบรวมกันนะคะเวลาที่เราจะจัดเป็นช่อนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะลองมัดให้ดูสักก้านหนึ่งนะคะเพื่อเป็นแนวทาง <coughs> ค่ะนำมาต่อกัน ค่ะถ้าท่านไม่สะดวกที่ที่จะมัดทางนี้นะคะ ถ้าชำนาญแล้วก็จะมัดได้ถ้าไม่สะดวกก็มัดทางนี้ก็ได้จับอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะทำงานสะดวกขึ้นไม่เกะกะ นะคะ ก็ถนัด ทุกด้านก็แล้วกันนะคะ ถ้าทำชำนาญแล้วทางไหนก็ทำได้นะคะ ค่ะแล้วก็ล็อก ตัด นะคะแล้วก็พันฟอลเทป ค่ะ หาทำอย่างนี้สัก สามสี่ ช่อหลายช่อก็ได้นะคะ จะทำกี่ช่อก็ได้ นะคะ ค่ะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะนำมา ประกอบรวมกัน นะคะ รวมกันมัดด้วยวิธีมัดเช่นเดียวกันนะคะอ่าดิฉันจะมัดให้ท่านดูอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เผื่อว่าท่านบอกโอ้โหทำไม่ได้นะคะทำเป็นดอกๆได้แต่ว่า <coughs> รวมกันเป็นช่อเนี่ยลำบากนะคะจริงๆไม่ลำบาก <coughs> ทำง่ายมากค่ะดอกพุทธรักษานะคะเป็นดอกไม้ที่สวย สะดุดตามีคุณค่ามีความหมายแล้วก็ทำง่ายที่สำคัญทำขายก็รายได้ดีนะคะ ไม่จำเป็นจะที่จะต้องเป็นวันพ่อนะคะก็สามารถมอบให้กับบุคคลที่เราเคารพนับถือได้ค่ะ นะคะอันนี้คือวิธี ประกอบ แต่ละดอกเข้าด้วยกันนะคะ ค่ะท่านสามารถที่จะดัดแปลงเป็นเข็มกลัดติดเสื้อได้นะคะ ค่ะเราก็พันฟอลเทป นะคะพันขึ้น อันนี้คงจะต้องพันสักสองรอบหรือสามรอบเพื่อปิดรอยได้นะคะ <coughs> ค่ะ นี่นะคะ ค่ะเราก็จะได้พุทธรักษา ช่อเล็กๆน่ารักน่ารักหนึ่งช่อนะคะ ถ้าท่านอยากจะใส่ตรงนี้ลงไปอีกก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะสวยงามยิ่งขึ้นหรือจะเพิ่มดอกเป็นสามดอกสี่ดอกหรือห้าดอกก็ได้ถ้าจะทำเป็นเข็มกลัดก็อย่างที่ดิฉันติดอยู่นี่นะคะติดเข็มกลัดแล้วก็พันฟอลเทปไม่มีกรรมวิธีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะคะค่ะติดเข็มกลัดด้านด้านหลังของดอกเนี่ยนะคะอันนี้ยังไม่มีกลีบเลี้ยงนะคะแล้วก็พันฟอลเทปแล้วก็ดัดก้านให้อ่อนช้อยสวยงามค่ะวันนี้ท่านก็คงจะสนุกสนานกับการทำดอกพุทธรักษานะคะ ขอให้ท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ